สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านนะคะ
Local คาเฟ่ค่ะ
Local Cafe นะคะ ตัวนี้เป็นแก้วช็อตเล็กนะคะ อันนี้เอามาใส่อะไรคะตัวเอง
เอาใส่ช็อตกาแฟค่ะ
กาแฟสด
คือใช่ค่ะสไตล์วินเทจน่ารักมากเลย ชอบมาก
ก็ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงข้ามร้านไมค์ดิจิตอลแลบค่ะติดกับบะหมี่หุ้ยเม้งถนนสนามบินเก่าค่ะ
ค่ะพิกัดอยู่ที่เชียงรายนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ร้านนี้บรรยากาศต้องบอกว่ามาบ่อยหลายครั้งมาก เพราะว่าคุณภาพร้านคุณภาพของ
ใช่
นะคะ ทุกอย่างแล้วก็บาทิสต้าใจดีมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หล่อด้วย <laughs> น้องน้องนี่แบบว่าน้องชงทุกแก้วด้วยใจนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแบบ คุณภาพของสินค้าเนาะก็ดีคุณภาพของกาแฟคุณภาพของชาเขียวญี่ปุ่นก็ดีมากๆอะนะคะ แล้วก็ชงทุกแก้วนี่คือชงสดแบบแก้วต่อแก้วแบบคุณภาพดีมาก ร้านนี้จะเป็นร้านที่นิยมมากของคุณหมอ
ใช่
ต้องบอกไว้อย่างนี้ว่าปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิดปกติเนี่ยร้านจะแทบไม่มีที่นั่งด้วยซ้ำแล้วก็จะรอด้วยหลายเครื่อง ค่ะยังไงเนี่ยถ้าได้ว่างผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็บอกมาจากคลิปนี้เผื่อได้ลดเพิ่มไหม เผื่อได้เพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ